สาธุ
เรามาพูดเรื่องเป็นสองกันดีกว่า
เป็นสอง
เป็นผึ้งอะ
อ่ะอ่ะ
เป็นผึ้ง
อ่ะอ่ะต่อ
สอง คุณจอมครับได้ข่าวว่าเป็นสองนี้ออกมาปกป้องพระศาสนาไม่ใช่เหรอครับทำไมออกไปรูปแบบนี้ครับ
อาจารย์ไม่พูดนะ น้องจะพูดเรื่องสื่อนะสื่อครับ คุณไม่ใช่เอาไลค์อย่างเดียวคุณไม่ใช่เอาเงินนะครับคุณควรเช็คประวัติและดูความเป็นจริงด้วยว่า ใครเคยพูดหรือเปล่าไม่ใช่ห่วงแต่เอาเงินนะ ซึ่งอันเนี้ยน้องไนท์ไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่าเป็นการบิดเบือนคำสอนซึ่งมันไม่จริงสักนิด และอย่างเช่น เป็นสองอะ ที่จริงไนท์อยากพูดชื่อเจน้องไนท์ไม่ค่อยอยากพูดชื่อให้ทางกฎหมายบอกให้พูดชื่อได้ไนท์จะพูดเลย อ่ะ ตอ
อืม
ตอจุดอจุด ก็คือเป็นการออกรายการโหนกระแสซึ่ง เนี่ยคนนั้นเนี่ยคือเป็นการโหนรายการโหนกระแสแบบ เป็นการบิดเบือนคือ รายการอะทุกรายการอะ รายการทุกรายการอะ ควรจะมีการเช็คประวัติว่าประวัติคนนี้เป็นยังไงบ้างอะ แล้วเหมือนอย่างเช่นกรณีน้อยเนี่ย โดนแบบ เขาเรียกว่าโดนโจมตีอะ
โจมตีหนัก
อืม
มาก ทุกช่องทาง
ไหนให้ลูกพูด
ก็คือเป็นการแล้วพอเป็นการแบบรู้ว่าไม่จริงผิดพลาดอ่ะ บางสื่อออกมาขอโทษนะคือบางสื่อออกมารับผิดชอบแต่บางสื่อไม่รับผิดชอบนะ
อืม
คือหนีไปเลยอ่ะ ซึ่งบางสื่อที่ไม่รับผิดชอบอ่ะแล้วในทางโลกนะเราต้องดำเนินการศาลยุติธรรมครับและดำเนินการทางกฎหมายทางโลกแต่มันยังเบาสำหรับ กรรมที่ยาตอนที่คุณตายไปครับ
อืม
กรรมยังไงที่ตายไปกรรมจากไหนลูก
หมายถึงกรรมจากการกระทำที่ไม่ถูกต้องไง
พวก
ที่น้องไนพูดไงว่าสื่อ
ว่าเนี่ยแล้วก็โกหกเนี้ยบิดเบือน
บิดเบือน
อืมบิดเบือนข่าว
งั้นขอดื่มน้ำ
ต่อ
คือที่น้องไนพูดนะตรงใจผมเลย เพราะว่าการที่คนเป็นตัวแทนของ
ค่ะ
ผู้ทำข่าวเพื่อจะนำข่าวเสนอให้แก่ประชาชนทั่ว